สวัสดีครับผมพิสิทธิ์ กิรติการโกลกับรายการคดีเด็ด คดีเด็ดวันนี้ท่านจะได้พบกับ โอ้กำลังก่อม็อบแล้วหนีไปกินข้าว ที่เหลือก็หิวแย่
ขอขอบคุณ
แม้แต่ก็น่าโกรธหรอกนะ เล่นเปิดต่อหน้าสาวแบบเนี้ยเย็นแย่เลย
ขอขอบคุณ
คุณเมียเสียงร้องแบบเนี้ยไม่เคยได้ยินไม่ใช่เหรอไปห้ามทำไมเพราะดีออก
ขอขอบคุณ
สงสัยคุณตำรวจจะเลิกกินแกงจืดหน่อไม้ไปอีกนานเลยผวา
ขอขอบคุณ
อย่างนี้เรียกว่าปลาร้าลืมตัวเห็นหัวเป็นไห
ขอขอบคุณ
สอเด้ปะเกะขี้เปะตัวสะกดมันหายไปไหนหมดเนี่ย
ขอขอบคุณ
คนร้ายไม่คันระวังศพจะคันนะลุงเดี๋ยวลุกขึ้นมาเกาและยุ่งเลย
ขอขอบคุณ
โธ่โดนจับซะแล้วแล้วท่าต่อไปจะฝึกเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
ขอขอบคุณ
น้องเลิกเล่นได้แล้วดัมมี่น่ะโอกาสโง่มันเยอะ
ขอขอบคุณ
ถ้าเหตุเกิดที่เชียงใหม่บ้านผมแล้วก็วะไม่มีหรอกมีแต่เจ้า
ขอขอบคุณ
นายอำเภอโฉมงามสงสัยพี่ชื่อผู้ว่าพ่อชื่อนายก
ขอขอบคุณ
จริงของมันชื่อที่อยู่นามสกุล อ๋อทั้งกรุ๊ปเลือดด้วยสิท่าหมดจริงๆ
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจตกใจทำไมเอากลับไปดูเล่นที่บ้านสิน่ารักดีเหมือนกันนะ
ขอขอบคุณ
ลองเอาเขามาสวมดูสิแต่งห้องได้เลยนะเนี่ย
ขอขอบคุณ
ไม่ลองคุยกับมันดูก่อนล่ะคุณตำรวจปลาบูทองยังพูดได้เลย
ขอขอบคุณ
ติดอันเล็กก็อึดอัดหน่อยเดี๋ยวได้ไปติดลูกกรงใหญ่แล้วสบายกว่ากันเยอะ
ขอขอบคุณ
พาเข้ามาโรงพักแบบนี้แล้วค่ามิเตอร์ล่ะเบิกหลวงสิครับคุณตำรวจ
ขอขอบคุณ
โชคดีที่ทำตาปลอมหลุดถ้าไปทำตาจริงเขาหลุดแล้วก็ บอดเลย
ขอขอบคุณ
ลุงทำเป็นวิ่งไปถ้าล้มขึ้นมาอีกทีไม่ได้เดินแล้วนะอัมพาต
ขอขอบคุณ
น้องดีนะที่คุณตำรวจเขาเอาผ้าถุงติดมาด้วย ไม่งั้นเจอโครงการสลงหารสอง
ขอขอบคุณ
เห็นตำรวจอยู่ทุกวันวิ่งทำไมยังไม่ชินอีกเหรอน้อง
ขอขอบคุณ
เอาเถอะนาอย่างน้อยก็ได้บ้านคืนว่าแต่แฟนเถอะจะได้คืนไหม
ขอขอบคุณ
ต่อไปเนี่ยเวลาลูกจะกลับบ้านห้ามพาเพื่อนมานะเดี๋ยวกระเจิง
ขอขอบคุณ
สงสัยต้องเพิ่มนโยบายแล้วจากเมาไม่ขับเป็นเมาไม่หลับด้วย
ขอขอบคุณ
อย่าดูถูกว่าบ้านะ เปิดดูที่ก้นอาจมีปานสีแดงก็ได้ทายาทเศรษฐี
ขอขอบคุณ
อย่างนี้ไม่เรียกว่าทิ้งได้ลงคอน่าจะเรียกว่าทิ้งได้ลงโครมนะ
ขอขอบคุณ
เรื่องนี้พึ่งผิดน่าจะโดนปรับเป็นน้ำผึ้งสองขวด
ขอขอบคุณ
จบม หก เอนทรานซ์เข้าคณะโหราศาสตร์นักศึกษานุ่งขาวห่มขาว นั่งหลับตาถือกระดานเท่
ขอขอบคุณ
น้องอย่างนี้ต้องฟ้องส้วมเห็นมือเราเป็นอะไรเหมือนตรงไหนเนี่ยดูดเข้าไปได้
ขอขอบคุณ
เรื่องนี้ต้องโทษหมาไม่ฟังเพลงเฉยๆดันร้องตามด้วยเลยโดนจับเลย
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจก็แบ่งให้คนสุดท้ายเขาสักขาหนึ่งสิจะได้มีเท่าๆกัน
ขอขอบคุณ
ก็ไปขอทีวีคนที่ได้สิบล้านจากบอลโลกสิ ว่าแต่เขาจะให้ไหมเนี่ย
ขอขอบคุณ
อะไรอะไรก็ถามพ่อตอนมีลูกคนเนี้ยพ่อถามแม่ดูหรือเปล่า
ขอขอบคุณ
เรื่องนี้พิสูจน์ว่าหัวเราะที่หลังดังเพี้ยหลายเพี้ยด้วย
ขอขอบ
ไหนๆก็ดวงสมพงษ์กันขนาดนี้แล้วคุณตำรวจรับเป็นญาติซะเลยเผาให้ด้วย
ขอขอบคุณ
โอ้น้องเนียงแพ้ท้องอย่าปีนต้นมะพร้าว ลูกออกมาสงสัยน้องๆคุณประกิต
ขอขอบคุณ
คืนนี้ลุงไม่อยู่ศาลานี้แล้ว ลุงอยู่ศาลาแปดวัดดอน
ขอขอบคุณ
หมดคดีแล้วสำหรับเสาร์นี้พบกับผมและรายการคดีเด็ดได้ใหม่เสาร์หน้าสวัสดีครับ